คุณอ้อมค่ะอายุ45ปีอาชีพแม่ค้าค่ะอดีตดิฉันป่วยเป็นมะเร็งลำไส้ระยะที่3ดิฉันเกิดมีอาการท้องอืดแน่นท้องปวดท้องอย่างรุนแรงปวดท้องอย่างรุนแรงดิฉันก็ไม่รู้ว่าคิดอยู่ในใจว่าเอ๊ะตัวเอง เป็นอะไรคือดิฉันจะมีอาการปวดท้องอย่างรุนแรงก็เหมือนกับมีคนเอาเข็มมาทิ่มในลำไส้ดิฉันค่ะพอดิฉันเข้าไปในห้องน้ําก็เกิดอาการถ่ายแล้วก็ออกเป็นเป็นเลือดแดงแบบสด,สด,ส,ดสดค่ะพอไปถึงคุณหมอคุณหมอตรวจทาได้ทําการตรวจวินิจฉัยดิฉัน,ฉนแล้วบอกดิฉันว่าดิฉันเป็นมะเร็งลำไส้ระยะที่3คุณหมอบอกว่าตอนนี้ลำไส้ดิฉันไม่ไม่ดีแล้วนะ คือจะต้องตัดลำไส้ดิฉันแล้วแล้ววันนั้นก็มีคนแนะนำเซอร์ตินให้ดิฉันทานดิฉันก็ได้ซื้อเซนิตินกลับไปไป,ไปทานวันแรกที่ดิฉันได้ทานเซอร์ตินไปนะคะมีสีม่วงสีฟ้าสีเขียวสีน้ำตาลวิตก,กัสห,ห้าสีค่ะดิฉันได้ไปทานอาการที่ว่าปวดท้องอะไรดิฉันก็เบาลง จนครบ20วันที่คุณบอกว่า,วาจะทําได้ทําการตัดลําไส้เด่นดิฉันกลับกลับไปตรวจใหม่คุณหมอท่านก็แปลกใจตกใจค่ะทนันกันว่าเธอเธอไปทําอะไรมาทําไมอาการเธอถึงเป็นแบบน,นี้ครั้งแรกดิฉันยังตกใจว่าเอ๊ะหรือเราไปกินเซโรินจินหรือเรากินเซรินดินผิดคุณหมอท่านถึงถึงตกใจก็เลยย้อนถามคุณหมอว่าคุณหมอคะถ้าดิฉันจะตอบคุณหมอตามตรง คุณหมอจะโกรธด,ดิฉันไหมคะคุณหมอเขาบอกว่าเออเออบอกมาเถอะเพราะว่าคุณหมอก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าดิฉันน่ะไปทําอะไรมาดิฉันก็เลยได้บอกคุณหมอตามตรงว่าดิฉันไปกินเซอร์ิตินมาคุณหมอบอกเออนี่แหละที่คุณหมออยากจะรู้คือเซอร์เนตินน่ะคือสุดยอดเลยเธอกินไปเถอะตอนนี้ลำไส้ของเธอที่คุณหมอบอกว่าจะตัดคือตอนนี้คือเธอไม่ต้องตัดลำไส้แล้วแผลในลำไส้ดิฉันที่มันเป็นอยู่คือว่าเหลือนิดเดียวแล้วค่ะ คือดิฉันได้ฟังตรงนั้นที่คุณหมอบอกว่าดิฉันไม่ต้องตัดลำไส้แล้วคือมีความรู้สึกว่ามีความสุขเต็มร้อยเลยค่ะไม่น่าไม่น่าเชื่อว่าเซอร์นนตินจะทําให้ดิฉันมีความสุขได้ขนาดนี้จากที่ว่าดิฉันว่าดิฉันจะตายแต่กับดิฉันไม่ตายเพราะดิฉันรอดตายเพราะเซอร์นตินค่ะดิฉันเลยอยากจะฝากกับคนที่ประสบปัญหาป่วยเป็นมะเร็งลำไส้อย่างดิฉันนะคะ ให้วางให้วางใจกับผลิตภัณฑ์ของเซอร์นิติน,นะคะ่ะเซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ